แล้วเนี่ยเราจะให้ร้องเพลงสักอย่างน้อย300-400เพลงเอาไม่ใช่เยอะไปเยอะไป
โอ้โห เยอะไปเยอะไปครับเยอะไป
เยอะไป เดี๋ยวจะต้องข้ามวันข้ามคืนไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านไม่ใช่ค่ะ
อ่า
ครูจะไม่ดูหน้ากันเลย
ก็คือ
เดี๋ยวน้องจะไม่ได้พักผ่อน
เมื่อกี้ เดี๋ยวจะไม่ได้พักผ่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันจะเสียนาฬิกา
เอาเป็นแค่สับเสียเวลา
เอาเสียเวลา
เกือบและเกือบปล่อยผ่านแล้วครูไบ
เกิด
เอาเป็นว่าสักประมาณ 3-4-5 เพลงก็เพียงพอนะคะยังไม่จบนะจริงๆแล้วเมื่อกี้เราค่อนข้างที่จะสัมภาษณ์ได้อย่าง ยาวแล้วน้องกันภูไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
ไหวไหมครับ
เฮ้ยเอาใหม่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 นะเดี๋ยวจะถามใหม่น้องกันภูไหวไหมคะ
ง่วงแล้ว ไหวค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาเราแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นเอาใหม่
ไหวค่ะ
น้องกันภูไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
จริงๆแล้วได้อีกหลายเพลงเพลงเต้นด้วยน้องกันภูก็ยังพร้อมเต้น
เออ หน้าพร้อมมากเลยนะดูสิ ทุกคนหน้าน้องกานพลูพร้อมมากเลยครับหน้าพร้อมมากเลยพร้อมอีกเพลงไหมอีกเพลงไหม อีกเพลงไหม นี่คือหน้า
อ๋อนี่คือคำตอบ
นี่คือคำตอบหน้าที่เต็มไปด้วยความพร้อมที่จะร้องเพลงถัดไป
จริงเหรอครูไบ
ครูไบเพลงไม่ร้องเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ครูไบไม่เพราะจริงๆเรารู้สึกแบบอยากให้พื้นที่แต่ไหวไหม เราบอกว่าอยากให้พื้นที่กับแขกรับเชิญของเราเราเลยจัดเต็มให้เลยเนาะจริงๆแล้ว
อืม
ไม่ต้องให้พื้นที่ขนาดนั้น
เอาเป็นว่าก่อนอื่นก่อนใดขอวน repeat อีกเรื่องหนึ่งนะน้องกันภูผู้เป็นนักร้องนำวง Mercury มีผลงานวันไหนอีกคะเร็วๆนี้
วันที่ 15 มิถุนายนค่ะที่ MBK ค่ะ
15กี่โมงคะกี่โมง อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาใหม่
ไม่ทราบเวลา
อ๋อเมื่อกี้ยังไม่ทราบเวลาเอาใหม่เป็นเอาเป็นว่าเอาใหม่นะคะวันไหนบ้างคะตอนนี้เรามีผลงานที่ไหนวันไหนบ้างคะ
ยังไม่ทราบเวลา MBK วันที่ 15 ค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเวลานะคะเราจะอัปเดตในโรงเรียนอีกทีนึงเพจโรงเรียนอีกทีหนึ่งเนาะเอาเป็นว่าแบบนั้นละกัน นะเดี๋ยวก่อนที่เราจะลาตัวไปอีกแล้วตอนนี้นะคะเราจะไลฟ์อีกสักประมาณ 10-15 นาที
อีก 15 นาที
นะ เราจะขออีกสัก 3-4 เพลง
นะครับ อีกตั้ง3-4 เพลง
3-4 เพลงเอาเป็นเพลงโจโจว่างไหมโจโจผ่านกล้องเราตอนนี้เราอยากจะสัมภาษณ์ เราอยากจะสัมภาษณ์นิดนึงอยากจะสัมภาษณ์ก่อนเบาๆอันดับแรก เห็นไหม คอมเมนต์ไหม
เพลง
อยากจะให้การภูลองฝึกคุยกับทุกคน ฝึกคุยอย่างเช่นแบบว่าเหมือนแบบเป็นตามคอมเมนต์เราสวัสดีค่ะอะไรอย่างนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะโอเค น้องกันภูเมื่อกี้เราแนะนำตัวแล้วเรามาจากโรงเรียนอะไรคะ
มาจากโรงเรียนสาธิตรามค่ะฝ่ายมัธยม
ฝ่ายมัธยมตอนนี้อยู่ชั้น
มหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะ อยู่ชั้นม.1 แล้วอ่ะจริงๆแล้วได้ข่าวว่าจริงๆแล้วกว่าจะที่ได้เข้าม.1 เพราะว่าเราไปทำอะไรมานะคะเราไปยื่นผล
สอบความสามารถพิเศษค่ะแล้วก็ได้เข้ารอบค่ะ
อ่า เห็นไหม ได้เข้ารอบด้วยไหนเราพูดอีกหนึ่งทีเราทำอะไรมาบ้างเราถึงจะได้เข้าม.1
เก็บพอร์ตเรียนโรงเรียนนี้ฝึกซ้อมเยอะๆค่ะ
โอ้โห นี่คือถือว่าเป็นไอดอลของหลายๆคนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขากำลังเก็บพอร์ตแล้วก็ที่อยากจะใช้ความสามารถเนี่ยเข้าในระดับชั้นม.1 ให้ได้ ซึ่งน้องกันภูมิมีอะไรแนะนำดีกว่าไหมเผื่อแบบบางคนอ่ะเขาอยากที่จะกำลังเตรียมตัวเก็บพอร์ตอยู่ป.4 ป.5 ป.6 อะไรเงี้ย
ให้แบบมาโรงเรียนมาเรียนโรงเรียนนี้เลยมาเรียนโรงเรียนนี้แล้วก็ไปเก็บพอร์ตไปแบบ แบบไปตามสถานที่ต่างๆไปร้องเพลงต่างๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
โปรโมทโรงเรียน
อ่ะ ตรงนี้เขาเรียกว่าผ่านการ แขกรับเชิญคนแรกเขาทำได้ดีมากๆเลยนะคะเราบอกว่าให้มาโรงเรียนนี้เลยอ่าเก็บพอร์ตเราเก็บอะไรบ้างคะหรือผลงานเรามีอะไรบ้างที่เราส่งไปมีประมาณไหนบ้างคะ
ผลงานก็เป็นแบบร้องเพลงเดี่ยวร้องกับวงดนตรีอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมร้องเพลงเดี่ยวร้องกับวงดนตรีจริงๆแล้วก็ตอนที่เราได้เข้าวงเนี้ยค่ะตอนแรกเรากดดันไหมที่เราได้เข้าวงดนตรี มีความกดดันไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกมันก็มีแต่ว่าหลังๆอะถ้าสมมุติว่าเราสนุกกับคนในวงดนตรีค่ะมันก็จะหายไปเลยมันก็จะสนุกไปเลย
เหลือแค่ความสนุกไว้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็คือสนุกไปแล้วเราก็พร้อมที่จะซ้อมตลอดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามีซ้อมวันอะไรบ้าง
วันเสาร์ค่ะ
วันเสาร์หนึ่งวันใช่ไหมจริงๆแล้วอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมติใครที่ได้เข้าวงดนตรีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะต้องสละเลยคือเวลาเนาะใช่ไหม
ใช่
น้องกำพูแล้วก็อาจจะเหนื่อยขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่เราเรียนหรืออะไรอย่างนี้เราจะต้องแบบมีการซ้อมหรือว่าแกะเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วปกติจริงๆแล้วแนะนำอีกทีนึงน้องกันภูเป็นลูกศิษย์ใครคะ
ลูกศิษย์ครูโบค่ะ
ลูกศิษย์ครูโบโอเค ลูกศิษย์ครูโบ
ครูเบนเข้าไปเลยดีกว่าว่า
โอเค
เออครูเบนเข้าไปด้วยดีกว่า
ไม่จริงๆกำลังจะเชิญครูโบ
เหรอ ไม่ดีกว่า
ไม่ตอนแรกเดี๋ยวเราจะเชิญครูโบมาเหมือนกันให้เป็น feel ครูโบแล้วก็
แค่ยินผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมา สักครั้งหนึ่งที่อยู่ภายในใจเป็นเหมือนล้านกันบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินกันในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป แม้มันจะมีอยู่บางครั้ง
โหมด มีใครตอบได้ครับแต่ว่ามีความรู้
ที่เราเผอิญไปใกล้กัน สายตาจากเธอก็มองข้ามผ่านไปอยู่ทุกที
เสียง auto-tune เยอะไป
แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมาสักครั้งหนึ่งที่อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ ในคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป
เสียงน้องเบาไป
เสียงเบน เสียงน้องเบาไป
อยู่ภายในใจเป็นเวลาคำ และอยากให้เธอได้ยิน
ต่อไปฟัง
ว่าฉันรักเธอฉันรักเธอ ข้างในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินข้างในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป